ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปชมคลิปของเรานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆมากดไลค์กดแชร์แฟนเพจของเราด้วยนะครับ ตอนนี้แฟนเพจของเรานะครับมีสินค้าเข้ามาขายถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็เพียงแคปหน้าจอว่าติดตามผมนะครับจาก YouTube หรือว่าแฟนเพจนะครับแค่นี้ส่งมาให้ผมนะครับ คุณก็จะได้รับส่วนลดพิเศษแล้วก็ของแถมอีกมากมายเลยนะครับผม ก็พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันในเกม Battle Royale จีนกันอีกแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผม Battle Royale จีนเนี่ยเขาได้เพิ่มโหมดมาใหม่นะครับผมเป็นโหมด แปด วี เอส แปด นะครับผมมานะครับทีมเราก็จะมี แปด ชื่อรับของไปนะครับผมตรงนี้เราก็รับของนะครับเป็นที่เอาไว้ให้เรารับนะครับ ภารกิจรายวันอะไรประมาณนี้นะครับ สมาชิกนะครับผมสมาชิก อันนี้ดูเหมือนจะเป็นการเติมนะครับผมการเติม วี ไอ พี เติมเป็นครั้งแรกนะครับผมอันนี้เพื่อนๆคงไม่เติมกันหรอกมั้งนะครับผมเพราะว่าเห็นแต่เล่นแต่ พับจี กันนะครับผมตัวนี้โหมดอะไรวะอ๋อเป็น season นะครับผม season เป็น rank นั่นเองขั้นนะครับผมนี่นะครับตัวเกมก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ลงไปเล่นได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ